ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มักจะส่งเสริมให้บรรดาสาวกของท่านนั้น ได้รีบเร่งในการทำความดีนะครับและบรรดาศอหะบะฮฺสาวกของท่านนั้นก็พยายามและก็รีบเร่งในสิ่งที่เป็นความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ่งที่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องของเขาเมื่อเกิดความเดือดร้อน หรือเกิดความยากลำบาก สิ่งที่ผมจะนำมาเล่านี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอบูดะฮดะ เป็นผู้ที่แลกสวนอินทผลัมในดุนยาเพื่อหวังสวนอินทผลัมในวันโลกหน้าในสวนสวรรค์พี่น้องครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นผู้ที่ได้รับการอบรมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนว่าหะดีษบทนี้ถูกเล่าจากท่านอานัสบินมาลิกท่านอานัสบินมาลิกเป็นคนรับใช้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่าว่า อันนะรจุลันกอลยารอซูลุลลอฮ์อินนะลิฟุลานินนัคละห์ นะครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีและบอกกับท่านนบีบอกว่ามีสวนอินทผลัมของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ติดกับสวนของฉันแต่ฉันเนี่ย ประสงค์ที่จะสร้างกำแพงด้วยกับต้นอินทผลัมแต่ปรากฏว่า สวนของฉันเนี่ย มันติดอยู่ตรงที่สวนของผู้ชายคนนี้ซึ่งไม่สามารถที่จะทำกำแพงได้ ก็เลยมาร้องทุกข์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและเกิดความขัดแย้งกันระหว่าง เจ้าของสวน นะครับกับคนที่มีสวนติดกันเนี่ยนะครับไม่ยอมที่จะให้ฉันเนี่ยสร้างกำแพงได้ พี่น้องครับและมาปรึกษาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็ ปรารถนาและขอร้องให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับ ต้องการที่จะให้เขานั้นบริจาค นะครับต้องการที่จะให้ผู้ชายคนนี้นะครับที่ไม่ยอมเนี่ยแก้อินทผลัมแค่เพียงต้นเดียวเนี่ยนะครับให้บริจาคไปนะครับเพื่อหวังที่จะให้เขานั้นได้รับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสวนสวรรค์ซึ่งจะมีต้นอินทผลัมมากมายแต่ปรากฏว่าพี่น้องครับ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมถึงแม้ว่าจะเป็นการขอร้อง หรือการพูดจากท่านนบีแล้วก็ตามนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายคนนี้นะครับ คนที่มาขอร้องกับท่านนบีเนี่ยเป็นคนจนนะครับซึ่งไม่มีความสามารถที่จะซื้อต้นอินทผลัมของสวนที่ติดอยู่ข้างสวนของเขา และท่านนบีก็บอกให้เขาบริจาคเขาก็ไม่ยอม นะครับและเสร็จแล้วพี่น้องทั้งหลายท่านนบีก็ยังบอกอีกว่าถ้าเจ้า บริจาคเนี่ยนะครับแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายุอาวิดะฮุลลอฮุบิอัจริฮาฟินญันนะห์อัลลอฮฺบอกว่านบีบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าบริจาคเนี่ยเจ้าจะได้ผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ในสวนสวรรค์อย่างแน่นอนนะครับแต่เจ้าของสวนก็ปฏิเสธนะครับในขณะทันใดนั้นฟาอาตาฮูอบูดะฮดานะครับอบูดะฮดานะครับก็ชื่อว่าชื่อซาบิตบินดะฮดานะครับเป็นชาวอันซอรเนี่ย ได้เดินมานะครับแล้วก็บอกว่า ให้ขาย นะครับ ต้นอินทผลัมของเจ้าแค่ต้นเดียวเนี่ยด้วยกับสวนของฉันทั้งหมด นั่นหมายความว่าต้นอินทผลัมต้นเดียวของผู้ชายคนที่ไม่ยอมให้ กับผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับอบูดะฮดาก็เลยบอกว่า จงขายให้มันให้กับฉันนะครับด้วยกับสวนของฉันทั้งหมดรายงานหะดีษบอกว่ามี500ถึง600ต้นนะครับของสวนอบูดะฮดานะครับปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะครับก็มีความปรารถนาแน่นอนนะครับของน้อยกับของมากนะครับแค่เพียงต้นเดียวกับอีก600ต้นหรือ500ต้นเนี่ยนะครับไม่มีใครที่จะไม่ยอมแลกนะครับอบูดะฮดาก็เลยซื้อนะครับกับผู้ชายคนนี้และหลังจากนั้นนะครับ ก็อบูดาดาก็เลยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็บอกกับท่านนบีบอกว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์เอ๋ย ฉันได้ซื้ออินทผลัม ต้นหนึ่งนะครับด้วยกับสวนของฉันนั่นหมายความว่าอบูดาดานั้น ช่วยเหลือพี่น้องของเขา นะครับแลกอินทผลัมต้นเดียวกับอินทผลัมทั้งสวนของเขานะครับนั่นหมายความว่าอบูดาดานั้นยอมแลกสวนของเขาทั้งหมด นะครับให้กับผู้ชายคนนี้แค่เพียงต้นเดียวและก็พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อบูดาดานั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งและหวังที่จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับอบูดะฮดาบอกว่า กี่มากน้อยแล้วที่ทลายของอินทผลัมกิ่งก้านที่ต้นอินทผลัมที่มันเต็มไปด้วย พวงของอินทผลัมเต็มต้นนะครับที่อยู่ในสวนสวรรค์ของอบูดะฮดาที่มันเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือรางวัลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับอบูดะฮดาที่ช่วยเหลือพี่น้องของเขานะครับยอมแลกอินทผลัมต้นเดียวพี่น้องครับกับทั้งสวนของอบูดะฮดาให้กับผู้ชายคนนั้นและท่านนบีก็ยืนยันถึงรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับอบูดะฮดาพี่น้องครับหลังจากที่อบูดะฮดาเนี่ยได้บริจาค สวนอินทผลัมทั้งสวนที่มีประมาณ500ถึง600ต้นเนี่ยอบูดะฮดาก็เลยกลับไปยังภรรยาของเขาที่อยู่ในสวน นะครับแล้วก็บอกยาอุมมะดะฮดา อุครุจี มินฮาอิด นะครับฟะกัดบิอตุฮูบินัคละฟินญันนะห์พี่น้องครับอบูดะฮดาก็พูดกับภรรยาบอกว่าอุครุจีมินัลฮาอิดฟะกัดบิอตุฮูบินัคละฟินญันนะห์จงออกมาจากสวน อุมมุดะดาเอ๋ยจงออกมาจากสวนนี้เพราะแท้จริงแล้วสวนนี้นั้นฉันได้ขายมัน ไปแล้วหมายถึงว่าฉันได้ขาย สวนของฉันเพื่อที่จะได้รับรางวัล ในอินทผลัมในสวนอินทผลัมในสวนสวรรค์พี่น้องครับแล้วก็ฟะกอลัตรอบิฮัลเบียหมายถึงว่าคำตอบของภรรยาของอบูดาดาก็ตอบว่ามันเป็นการค้าขายที่ได้กำไรเสียเหลือเกินนี่คือคำตอบของผู้ที่มีอีมานภรรยาที่มีความดีอย่างมากมายไม่ยอมที่จะขัดขืนหรือปฏิเสธต่อการกระทำของสามีเลยพี่น้องครับนี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่เป็นการส่งเสริมให้เราเหล่านั้นได้บริจาคพูดถึงรางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันโลกหน้าและพูดถึง ความมีเกียรติของอบูดะฮดะที่เขาเหล่านั้นหวังในผลบุญในวันอาคิเราะห์และพูดถึงความประเสริฐของภรรยานะครับเป็นผู้สนับสนุนให้สามีของนางนั้นได้กระทำในสิ่งที่ดีนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่จะนำมากล่าวให้กับพี่น้องว่า เขายอมทุกข์ยอมอยู่อย่าง ยากลำบากเพื่อต้องการที่จะได้รับ ความสุขสบายในวันโลกหน้าพี่น้องครับอินทผลัมแค่เพียงหนึ่งต้นยอมแลกกับอินทผลัมทั้งสวน 500-600 ต้นนะครับแต่เขาหวังในวันอาคิเราะห์นะครับเขาหวังที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือเขาในวันกิยามะห์และได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือจิตใจของผู้ที่มีอีมาน จิตใจของผู้ที่อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องครับอบูดะฮดะภรรยาของท่านนะครับไม่ขัดขืนไม่ปฏิเสธและไม่ตำหนิต่อว่า สามีของตัวเองเลยเพราะนี่คือความดีพี่น้องครับนี่คือความดีนี่คือสิ่งที่น่ายกย่องของ บรรดา ศอหะบะฮฺที่พวกเขาเหล่านั้นมีความรักต่อท่านนบีและมีความรักต่อพี่น้องของเขาอยากจะนำเรื่อง ราวเหล่านี้นะครับให้พี่น้องนำไปคิดและกลับไปทบทวนในชีวิตของเราเพื่อที่จะเป็นข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตต่อไปครับ